I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม เติมเกมออนไลน์ รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการเติมเกม มีส่วนลดที่ถูกที่สุด สะดวกคุ้มค่า ราคาย่อมเยา ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ลอเรียลกันนะครับทุกคนสำหรับช่องของผมเนี่ยคุณคนที่รอดูลอเรียลค่อนข้างเยอะนะครับผม ผมก็อยากทำลอเรียลบ่อยๆนะครับ แต่ว่าผมอยากให้ช่องของผมเนี่ยมันหลากหลายนะครับผมอยากให้ดูหลายๆตัวนะครับผมไม่อยากให้ดูจำเจอยู่แค่ สองสาม ตัวนะครับผมแล้วผมก็จะพยพยพยายามนะครับผมพยายามทำคลิปลอเรียลนะครับก็ประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์เนี่ยก็จะทำลงมาคลิปหนึ่งนะครับผมในต่อๆไปนะแต่คลิปเนี่ยผมรู้สึกว่าสามอาทิตย์เลยแล้วมั้งครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปลอเรียลมาเลยนะก็ต้องขอโทษคนที่รอดูลอเรียลด้วยนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะว่าผมต้องการความหลากหลายของช่องนะครับต้องการให้ดูหลายๆตัวหลายๆตำแหน่งนะครับผมแล้วผมก็ต้องการฝึกตัวเองด้วยนะครับให้เล่นฮีโร่ได้เยอะๆนะครับผมเวลาที่ผมเจอฮีโร่ตัวไหนๆนะผมจะได้แบบรู้ skill แล้วผมก็จะได้สู้เป็นนะครับผมมันก็เหมือนเป็นการฝึกฝนตัวเองไปในตัวด้วยเนาะและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผมสำหรับเซตไอเทมผมมองว่าเซตนี้คือเซตที่ดีที่สุดแล้วนะคือถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนจริงๆนะคือถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีแท้งหรือ fighter เกินสามตัวขึ้นเนี่ยเปลี่ยน Orb of the Magi เป็น Agony ก็ได้นะครับผมมันก็จะดีกว่านะครับส่วนพลังแฝงเนี่ยที่ผมที่หลายๆคนแนะนำให้ผมลองใช้พลังแฝง Alchemy เนี่ยผมได้ลองใช้แล้วนะครับแล้วผมก็บอกอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> ว่ามันไม่ดีนะครับสำหรับตัวผมแล้วก็เวลาที่ผมเล่นลอเรียลผมรู้สึกขัดใจรู้สึกอึดอัดมากๆเลยนะที่ที่ไปใช้พลังแฝงเงินเนี่ยคือมันก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นนะครับผมแล้วผมใช้พลังแฝง Devil เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่เราเปิด ulti ทีนึงเนี่ย skill หนึ่ง skill สอง cooldown เร็วขึ้นนะครับ ulti cooldown เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ได้ความถึกมีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันเป็นอะไรที่ดีสำหรับลอเรียลมันเหมาะสำหรับลอเรียลแล้วนะครับผมสำหรับพลังแฝง Devil Awakening นะครับผมใครจะบอกว่าพลังแฝง Alchemy ดีกว่าโอเคมันดีกว่าสำหรับคุณนะครับแต่ว่าผมมองว่า Devil มันดีมันดีกว่ามันมันดีที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับผมผมถนัดใช้ Devil นะครับก็ขอบคุณนะครับผมที่แนะนำเข้ามานะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นลอเรียล mid lane ใน patch ล่าสุดนี้นะครับสำหรับตัวลอเรียลเนี่ยคือคนขอเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ให้รอกันนานนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีโอกาสได้เล่นลอเรียลแล้วนะครับแต่ก็ต้องมาดูอีกทีนึงนะครับผมว่าจะได้คลิปหรือเปล่านะครับเกมนี้ถ้าเกิดได้ชนะก็อาจจะได้คลิปนะครับผมแล้วถ้าเกิดมันมีอะไรมันมันก็น่าจะได้คลิปนะครับผมโอเคผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับสำหรับฮีโร่ที่เราเจอในเกมนี้ค่อนข้างที่จะ ไม่ตึงมากนะครับผมก็เราสู้ได้นะครับตัว damage burst burst ไม่ค่อยมีนาคอสนะครับผมนาคอสป่า แล้วก็แก๊กนะครับแก๊กก็ไม่มี damage นะครับมี damage แค่เทลนะครับผมในช่วง late game นะครับเราก็พยายามเวทตัวเล็กนะครับถ้าเกิดเราเคลียร์กลางได้เร็วนะครับผมเล่น mage นะครับ mage เนี่ยส่วนมากอุ้ยจังหวะนี้เราต้องรีบหลบหลังเพื่อนนะครับผมหลบหลังเพื่อนนะครับเดินแบบฉลาดนะครับผมแล้วปล่อยเพื่อนตาย เพื่อนออกมาได้ไหมเพื่อนเหมือนจะออกมาไม่ได้เพราะว่านาคอสมานะครับผมทอนเราน่าจะเป็นลมอีกหนึ่งตัวทอน flicker ออกมานะครับผม โอเคเราน่าจะเสียแค่ roam นะครับผมแล้วก็เสีย first blood ไปนะครับก็ต้องทำใจนะครับผมเพราะว่าเราไปเอาตัวเล็กเข้ามาแล้วเราออกช้านะครับผมเรามัวแต่ไปยึกยักยึกยักนะครับผมก็เลยโดนปิดนะครับเกมนี้คืออุ้ยฉี solo queue ฟอร์เรนไปแล้วว่ะทุกคนอย่างแจ่ม เกมนี้นะครับผมคือลอเรียลค่อนข้างที่จะสู้ง่ายมากๆเลยนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามอย่างที่ผมพูดไว้นะครับมีแต่ตัว ดี พี เอส แล้วก็ไม่ค่อยมีตัว burst สักเท่าไหร่นะครับลอเรียลค่อนข้างชอบนะครับสำหรับเกมแบบนี้เนาะ หลายๆคนอยากให้ผมทำ draft ลอเรียลนะครับก็ มันถ้าเกิดผมทำ draft ตั้งแต่เลือกตัวเนี่ยมันจะช้านะครับผมเพราะว่าใช้เวลาแบบเป็นหนึ่งช็อตที่ผมขอตอดก่อนอันนี้ก็เป็นการตอดเลือดนะครับผมเนี่ยเวลาที่คนเดินผ่านเนี่ยเราก็ดักพุ่มแล้วเราก็ตอดนะครับเพราะว่า ตัวเราเนี่ยคือมันเดิน gank ไม่ค่อยดีเราก็อาศัยลูกตอดเอานะครับผมเนี่ยตอดตอดอะไรประมาณนี้นะครับผม พูดถึงเรื่อง draft นะครับ draft นะครับถ้าเกิดผมทำ draft ไปด้วยเนี่ยคลิปผมก็จะกินเวลาเพิ่มอีกห้านาทีเลยนะครับผมเพราะว่า draft เนี่ยกว่าจะเสร็จเนี่ยใช้เวลานานนะครับผมประมาณสาม สามนาทีสี่นาทีได้เลยนะถ้าเกิดแบบดึงดึงเชิงกันนานๆนะครับผมก็ ขอไม่ทำแล้วกันเนาะคือผมก็อยากทำนะครับแต่ว่าคลิปมันจะนานเกินไปนะครับผม คือบางคนดูเนี่ยเผลอๆอาจข้าม draft ไปเลยก็มีนะครับผมก็เลยแบบให้ดูในตัวเกมให้ดูการเดินเกมของผมให้ดูวิธีการเล่นของผมแล้วกันนะครับเฮ้ยช็อตนี้เราต้องกระโดดไปข้างหลังนะครับเพราะว่าเฮ้ยมันยัง flick ตามมาอีกว่าแต่ไม่เป็นไรทุกคนช็อตนี้เราเล่นรัวๆเล่นไปนะครับผมเพราะว่าเล่นฟรีเพราะว่าผมฟรีจะจัด fight นี้โอเคสวยครับ ถือว่าเราได้กำไรมาค่อนข้างเยอะนะครับผม ผมได้ kill มาหนึ่ง kill นะครับแล้วก็หนึ่ง assist นะครับผมค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับตัวผมเพราะว่าเราเรียกเป็นหนึ่งตัวที่ต้องรวยอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดไม่รวยก็จะไม่เก่งนะครับ พูดถึงเรื่องฮีโร่ที่ลอเรียลไม่ชอบกันดีกว่านะครับ อันนี้คือผมพูดบ่อยมากๆเลยนะ คือเกมที่เราจะเลือกลอเรียลได้นะ หนึ่งเลยนะครับผมเกมนั้นเนี่ยคือต้องไม่มีตัว burst เกินสองตัวขึ้นไป ตัว burst ป่าก็อย่างเช่นเอาอีคิกแนกนะครับผมตัว burst ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็อย่างเช่นซาต้า คิกซี่นะครับผมลิเลียนาอะไรพวกนี้นะครับ ส่วน carry เนี่ยก็จะเป็นพวก ไวโอเลตคาเฟนี่นะครับผมอะไรพวกนี้นะครับ พวกตัวที่มันเป็นแรงๆอ่ะ skill แรงๆอ่ะไม่ใช่ skill แบบ ดี พี เอส อ่ะทุกคนคือแล้วก็เกมที่มีสอง carry นะครับผมไม่ควรเล่นลอเรียลนะครับเอ้ยช็อตนี้ผมเล่นได้นะครับเนี่ย มา เฮ้ยเล่นฟรีได้นะครับผมเล่นฟรีได้เล่นฟรีได้เอาเยอะได้นะครับผมช็อตนี้ มาดีกระโดดไปกระโดดไปเรื่อยๆนาคอสไม่มี damage แน่นอนผมเลือดเยอะพอผมเลือดเยอะแล้วผมก็โดดแบบรัวๆโดดแบบรัวๆแล้วก็ออกมานะครับผมฟอร์เรนมาเติมปิด กระโดดนะครับผมโอ้โหฉีผักสวยมากเพื่อน โหดีนะผมไม่ตายนะครับถ้าเกิดผมตายช็อตเมื่อกี้นี้ผมน่าจะ แห้งนะครับแล้วก็เสียเวลาในการฟาร์มพอสมควรนะครับ และส่วนเกมที่สามารถเล่นลอเรียลได้นะครับผมก็คือเกมนั้นเนี่ยคือมี tank fighter สามตัวขึ้นไปนะครับผมหรือไม่ก็สองตัวขึ้นไปนะครับก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับสองตัวขึ้นไปเนี่ยยังไม่ค่อยแนะนำสามตัวขึ้นไปเนี่ยอันนี้คือเล่นได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสองตัวขึ้นไปเนี่ยอาจจะเล่นได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าเล่นได้นะครับผมถ้าเกิด เพราะว่าพวกตัวพวกเนี้ยคือลอเรียลมันจะชนะทางมากๆเลยนะ เนี่ยยืนในเลนมันก็ไม่ได้อ่อนนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดเจอตัวพวกนี้นะครับแต่ถ้าเจอคิกซี่อ่ะเอาเรื่องอยู่นะครับผม เราเล่นสุดได้นะโอ้ยเกือบตายนะครับผมก็นึกว่าจะตายนะครับขาดขาด damage นิดหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวโรลิออนนะครับสู้ลอเรียลยากอยู่นะครับเพราะว่าโรลิออนเป็น damage แบบ ดี พี เอส นะครับผมไม่ใช่ damage burst นะครับ ช็อตนี้แก๊กดูดแบบฟินๆนะครับแบบดูดแบบฟินๆผมก็มาแบบกระโดดแบบฟินๆนะครับลามไปที่เทลนะครับผมเทลจะไปไหนเทลจะไปไหนล่ะเพื่อน skill หนึ่งมาโบ๊ะเข้าไปหนึ่งทีตามไปที่แก๊กนะครับผมขอได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าได้ kill ได้ assist ไปแล้วนะครับผมเราก็เอา wave บนต่อเลยนะครับเพราะว่า carry เราตายอยู่นะครับ เดินได้ก็เดินนะครับเล่นลอเรียลเนี่ยคือถ้าเดินได้เนี่ยก็เดินนะครับเดินแบบจังหวะที่มันที่เราเดินแบบไม่ได้ไกลมากนะครับผมแต่ถ้าแบบมันไกลมากแล้วเราคิดว่าเดินไปเนี่ย fight เนี่ยคือมันไม่ชนะแน่ๆ fight ที่ไม่ชนะแน่ๆคืออะไรเพื่อนเราสะบักสะบอมนะครับแล้วก็ดูเพื่อนเราแบบเหมือนคือเหมือนจะตายกันแล้วอ่ะอันนี้คือเราไม่ต้องไปก็ได้นะครับ fight แบบนั้นนะ คือเราก็พยายามฟาร์มหาของไปนะครับแล้วเราบวก fight ใหญ่หรือว่า fight ที่เราคิดว่าเราสามารถสู้ได้นะครับอย่างช็อตเนี่ยคือเราสู้ได้นะครับผม fight นี้ โรลิออนยกมาข้างหลังนะครับเราก็เดินเข้าไปหาแก๊กเพราะว่ามีหน้าเล่นอยู่นะครับผมเราก็ดูนะครับแก๊กดูผมนะไม่เป็นไรทุกคนเปิด ulti เข้าไปไล่ลำไล่ลำลำเข้าไปในวงแก๊กจะ flicker flicker ก็ไม่รอดอยู่ดีนะเพื่อนกระโดดใส่เข้าไปอีกหนึ่งทีฟอเรนติโน่นี่เราก็ไม่กลัวนะครับผมฟอเรนติโน่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราเรียกสามารถสู้ได้นะครับผม เอามาเอามาเอาเอามาสู้นะ รอ <laughs> รอเรออนนะสู้รอเรียกไม่ได้นะครับผม รอนะ อาจจะหยอกนาคอสสักหนึ่งที แต่ว่าผมรอเคลียร์ creep ดีกว่า เดี๋ยวรอทอนมานะครับผม หยอกเข้าไปหนึ่งที กลาง ulti เข้าไป โอ้เขาเสียตัวแข็งเลยว่ะทุกคน โอ้ skill ผมก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ <laughs> โอเคเราเอานกก็เดี๋ยวเราอาจจะต้อง warp กลับบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีตัดเลือดแล้วนะครับผมค่อนข้างที่จะสู้ได้แทบทุกตัวนะ ลด cooldown เราก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ช็อตนี้จะเป็นเก่งมากๆลอเรียลลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องหาเล่นเลยนะครับผม เนี่ยเดินหาเล่นหา fight เลยนะครับผม เพราะว่าตอนที่ลอเรียล peak สุดเนี่ยคือตอนที่เพิ่งได้ลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น timing ที่ลอเรียลเก่งนะครับ timing นี้คือลอเรียลเนี่ยสามารถเล่นหาบวกได้เลยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมพูดไว้เสมอนะครับ เรื่องลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บต้องรีบหาเล่นนะครับ เพราะว่า เฮ้ยมาดิ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยของ damage ยังไม่ค่อยเยอะนะครับผม เราก็ยังเล่นเยอะได้อยู่นะครับ ซิลรู้สึกจะเอาเยอะเกินไปนะครับผม ถ้าออกไม่ได้ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ แต่ว่าลงไปนะครับผม แต่ผมคิดว่าผมสู้ได้นะ ต่อให้เขามีสี่คนอะ มา ถ้าเกิดเราหลบ skill ดีๆ โอเคเพื่อนเราล้างนะครับ หลบ ulti เทลอีกหนึ่งที แล้วเราก็ลำอยู่ในวง ลำอยู่ในวง ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ เรา เรายังมีตัวแข็งอยู่นะ นาคอสเปิด ulti นะครับผม ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราได้มาสองเสียไปหนึ่งนะครับ เสียป่า ได้ offlane กับ อ่า โรมมิ่งนะครับผม ดึงได้ไหม นึกว่าจะดึงนะครับผม ดึงหรือเปล่า ดึงแล้วนะครับผม เปิด ulti นะครับ หนึ่งไป สองตาม ไม่ทันได้ระเบิดนะครับ เป็นไง ลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลอเรียลนะครับผม ช่วงที่ลอเรียลโหดจัดๆเลยนะครับ ช่วงนี้พยายามเล่นเยอะๆเลยนะ ถ้าเกิดได้ของลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นาคอสเหมือนจะอยู่ข้างบนนะครับผมก็ดักดีไหม หรือผมอาจจะดักเทลก็ได้นะครับผม ดักถ้าเกิดเทลกับแก๊กเดินมาคู่ผมผมสู้ได้นะ แต่เขาจะเดินมาหรือเปล่า คลิปคลิปออกมาแล้วนะ คลิปกลางกระชนแล้วนะ ผมว่า เอ่อ ยังไม่มาอีกเหรอเพื่อน เอ้าโห ผมเดินออกปุ๊บเขามาพอดีนะ <laughs> จังหวะซิทคอมจัดๆ โอเค ผมจะไปเคลียร์กลางแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้นาคอสมาเคลียร์ นี่มันมาเคลียร์จริงด้วยวะ มันมาเคลียร์จริงด้วยวะ ซิลวัดลำ creep ลำรถไปแล้วนะครับผม มือไวจะจัด มือไวเกินก็ไม่ดีนะเพื่อน love ยังไงซินาคอสตอดเข้าไป ดอกก็สองร้อยนะครับ skill สองเราก็ตีไปแล้วหกร้อยนะครับผม ตรงนี้เล่นได้นะ ค่อยๆเล่นนะครับผม ปล่อยแก๊กมาดูดไปก่อน ปล่อยแก๊กมาดูดไปก่อน แล้วเราก็ตามไปจี้ ตามไปจี้ ตามไปจี้แล้วเอาสุด ตามไปจี้แล้วเอาสุด อีกทีนึง โอ้โห ไม่ตายนะครับผม ไม่ตายไม่เป็นไร ถือว่าได้เล่นนะครับผม ถือว่าได้ทำเขากลับบ้านนะครับ ป้อมนี้เราอาจจะได้นะครับ ถ้าเกิด roam ขึ้นไปค้ำหน้าเลยนะ วิแต่โรลิออนมาเคลียร์ creep ทุกคนอาจจะไม่ได้แล้วนะ นาคอสเข้าขวานะครับผม ดู skill ดีๆนะครับ เรารอ ulti นะครับผม ยังไม่มี ulti อย่าเพิ่งกระโดดเข้าไปผีผามนะครับ แล้วก็เลือดเราเนี่ยแค่ครึ่งหลอดนะครับผม ก็ใจเย็นๆนะครับ เล่นใจเย็นหน่อย ถ้าเกิดเราไม่ค่อยพร้อมนะครับผม ถ้าเกิดเราพร้อมเลยเต็มๆผมอาจจะเล่นแล้วนะครับผมเมื่อกี้นี้นะ จังหวะนี้ไม่มีอะไรนะครับผมก็ทำ wave ต่อไปนะครับ เดินทำ wave นะ จริงๆมันควรจะเอา dark ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าผมก็รอป่าอยู่นะครับ ป่าไม่รู้จะเปิดตอนไหนนะ ก็ทำ wave ไปก่อนนะครับ แล้วมีหน้าดักสูงอยู่นะครับ เกี่ยวแก๊กได้นะครับผมเราตาม ได้ไหม เอ้าเขาเกี่ยวเทลอยู่ว่ะ โอ้โหผมไม่ได้ดูแต่ว่าเทลเสีย flicker ไปนะครับผม ผมก็เกรงแก๊กอยู่นะครับผมเมื่อกี้นี้นะ ก็เลยแบบไม่ได้เดินไป แล้วก็ไม่ได้เลื่อนจอไปดูด้วย <laughs> มัวแต่ไอ้เกงไอ้แก๊กอยู่ว่ามันจะดึงหรือเปล่า โอ้โหลำว่ะลำว่ะลำว่ะ มา มึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอฟอเรนเพื่อน เพื่อน เอานาคอสแล้วยังไงอะนาคอสแล้วยังไงอะสู้นะ สู้นะครับผม โอ้โห passive เราดอกละแปดร้อยแล้วนะ ตอนนี้ damage จริงนะครับ รับแปดร้อยไปเต็มๆเลยนะ passive เรา skill หนึ่งเราก็ค่อนข้างแรงแล้วนะ เก้าร้อยแปดสิบสอง แต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ มาแรงที่ passive นะสำหรับตัวลอเรียล skill หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ชัวร์ในการ fight เนี่ย เข้า skill หนึ่งต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็กระโดดเข้าไป แล้วก็เอาไปอีกหนึ่งทีนะครับผม skill หนึ่งต่อไปนะครับ skill หนึ่งต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยว passive เราก็ติดนะครับผม ถ้า skill ครบสี่ทีนะ นาคอสนี่ยังไง นาคอสนี่แบบไม่รวยนะครับผม อุ้ยแต่ก็เวลสิบสามอยู่นะ อุ้ยแค่แอบปาดแรงแต่ปาดเก้าร้อยนะทุกคน <laughs> ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ <laughs> นาคอสพี่หนึ่งตัวที่เราไม่ค่อยกลัวนะ คือเข้ามาเลยเราเปิดสบายเปิดเปิด ulti นะครับผมแล้วก็สู้ในวงได้เลยนะ นาคอสด้านบนอยู่นะครับ ก็ไปไล่เขานะครับผมไม่ให้เขาเอาป้อมบนเราง่ายๆนะครับผมอย่าปล่อยให้นาคอสมาได้เล่นฟรีนะครับ ต้องไล่เลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันไปตีป้อมประมาณ สองสาม ทีป้อมระเบิดแล้วนะ ดูดิเนี่ยเลือดป้อมแค่นี้เองอะ แบบเข้ามาปาดประมาณสามทีป้อมระเบิดแล้วมั้ง ดัน creep ออกไปนะครับผมเพื่อไม่ให้เขาเอาป้อมเราได้ง่ายๆนะครับ เคลียร์นกก่อนนะครับ เพื่อเปิด vision นะครับผมว่ามีใครแอบอยู่ในป่าหรือเปล่านะครับ มีหน้าเราค้ำสูงเคลียร์ creep ไปแล้วนะ เราก็ดูดรถนะครับผมเอามีหน้าตีดิเพื่อน โอเค ยืนดูดรถนะครับ เราก็ได้คาถาดูดเลือดมาแล้วนะครับ เอามาดิ อยากเล่นหรือเปล่าแก๊ก ตอนนี้ passive เราอยู่ที่เก้าร้อยนะครับผม เก้าร้อยนี่ถือว่าแรงแล้วนะ ในผมได้ของอีกชิ้นหนึ่งอะ passive ก็ดอกละพันแล้วนะครับ ช็อตนี้เราฆ่าได้นะเทล เรียบร้อยไป โอ้ง่ายๆนะครับผม ก็โดดสองทีกับ skill หนึ่งสองทีเทลตายแล้วนะ <laughs> passive เราค่อนข้างแรงนะครับผม เฮ้ยโดนดูด โอเคเพื่อนเราล้างนะครับ หูช็อตเมื่อกี้นี้ประมาทจัดเลยนะ ถ้าเกิดโดนดูดคือตายคาป้อมเลยนะ แบบอยากเล่นเยอะจัดไปหน่อยเมื่อกี้นี้ เออเฮ้ย ใจเย็นเพื่อน โอเค ดีนะเรายัง รอดออกมาได้นะครับ แต่ว่า คาถาดูดเลือดเราเด้งแล้วนะ เรียแบสซิ่งนะครับผม เราดัน wave ไปนะครับผมดันเข้าสามทางนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะจบบ้านเขาแล้วเนาะ แต่ทำไมทีมเราไม่เอา dark นะทุกคนผมงงเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะขอใจเย็นเพื่อนใจร่มใจร่มดิอย่าตื่นเต้นดิเพื่อน ตรงกลางบวกกันอยู่นะครับ ยังไง เอา dark เถอะผมผมว่านะทรงไม่ค่อยดีเลยว่ะ มายืนจ่ออย่างนี้คือมันไม่มีคนตีบ้านอยู่ดีนะครับผม เลือดเลือดก็ไม่มีนะ แต่ผมอยากจะดักอะ ผมสู้ได้อยู่ เพราะว่าผมผมแรงอยู่นะตอนนี้ โรลิออนเดินมา แล้วยังไงต่อ เปิด ulti ไป เปิด ulti ไป โอ้โห ไม่ได้นะครับ เพื่อนโดนดูดไปนะครับผม เราก็ต้องปล่อยซึมนะครับ เฮ้ย แต่ว่าเพื่อนเราไปเอาโรลิออนมาได้ด้วยว่ะ โอเค เพื่อนเราตี dark แล้วนะครับผม โห ฝันที่เป็นจริงว่ะทุกคน เพื่อนตี dark สักที <laughs> โอเค ตอนนี้เงินเรานำมากๆเลยนะ เล่นเราเรียกให้เงินนำก็เล่นแบบผมเนี่ยแหละทุกคนก็คือ เดินไป เดินเดินฟาร์มไปก่อน มี fight ก็ไป fight นะครับ ไม่มี fight ก็ฟาร์มนะครับผม พยายามอย่าไปทิ้ง wave นะครับ อย่าไปทิ้ง wave ให้เพื่อนนะครับผม คือตัวเรามันก็ต้องการของนะครับ มันไม่ใช่ mage ที่ไม่ต้องการของนะครับ ลอเรียล เพราะว่ามันเป็น คือมันเป็นหนึ่งตัวที่ต้องเอาตัวเข้าไปแลกนะครับผม ต้องเอาตัวเข้าไปรับ damage นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ skill สองหลบได้เนี่ย ก็จะช่วยในการรับ damage ได้ดีขึ้นนะครับ ผมก็พยายามใช้ skill สองหลบ damage ดีๆด้วยนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะ จบได้แล้วป่ะ ปล่อยมังกรบนมานะครับ ผมก็จะเป็นพี่เลี้ยงมังกร ดึงมา อ่า กระโดดหลังแก๊กนะครับ วิธีการสู้กับแก๊กง่ายๆเลยนะครับผม โอเค เทลระเบิดไปแล้วนะครับ ต่อไปที่แก๊กนะครับผม ตามไป ไล่กระโดดลูดกระโดดลูดไปเรื่อยๆนะครับผม โห สกอร์ผมดีจัดเลยว่ะทุกคน สิบสองศูนย์สี่ ทุกคนน่าจะได้ดูคลิปนี้แล้วแหละ ผมคิดว่า <laughs> ก็ได้ดูอะไรหลายๆอย่างเยอะอยู่นะครับ เทคนิคการฟาร์ม เทคนิคการเดินนะครับผมสำหรับเกมนี้ ช็อตไดก็มีนะครับผมเห็นปะได ไดเข้าไปนะครับ ไดเข้าไป เอาตายนะ เอา เอาตายนะ ตาย เอาแล้วทำไม ทำไมผมไม่ได้ฆ่า แต่ไม่เป็นไร เอ้า ผมไม่ได้ฆ่าแล้ว <laughs> อะไรวะ ทำ damage อย่างเยอะ แต่ไม่ได้ฆ่า ไม่เป็นไร จบเกมเลยแล้วกัน ไป โอเค ตีป้อมไปเพื่อน โอเค สำหรับแนวทางการเล่นลอเรียลก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม